ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ความตายคือสถานีสุดท้ายของชีวิต มีท่านผู้รู้ได้นิยามชีวิตไว้ว่า ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ความตายคือสุดของความเปลี่ยนแปลง เหมือนตะวันตกคือที่สุดของตะวันออก ตะวันขึ้นแล้วก็ตกชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เช่นเดียวกับชีวิตของนางแท่งกันไฟ ซึ่งขณะนี้ท่านได้นอนหลับตาสนิทสงบนิ่งปราศจากลมหายใจ อยู่ในหีบศพ ตั้งอยู่บนฌาปนสถาน เบื้องหน้าท่านผู้มีเกียรติ เพื่อรอประกอบพิธีประชุมเพลิง ในอีกไม่นานข้างหน้านี้ครับ แต่ก่อนจะถึงเวลานั้น เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบความเป็นมาเป็นไป ได้รวมไว้อะไรเพื่อเป็นประกาศเกียรติคุณ รำลึกเป็นวาระสุดท้ายกับผมขออนุญาต นำประวัติผู้วายชนนำเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบพอสังเกตดังนี้ ชาติกำเนิด นางแท่งกันภัย เกิดที่บ้านเลขที่ 134 ตำบลโพ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของคุณพ่อสอน คุณแม่สอน น้ำจันทร์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 10 คนดังนี้ 1. นายสมรน้ำจันทร์มีชีวิตอยู่ 2. นายสมานน้ำจันทร์มีชีวิตอยู่ 3. นายเผาน้ำจันทร์มีชีวิตอยู่ 4. นางมาลีปัฏฐาเสียชีวิตแล้ว 5. นายหนูแดงน้ำจันทร์มีชีวิตอยู่ 6. นายทองคำน้ำจันทร์เสียชีวิตแล้ว 7. นางแท่งกันภัยผู้วายชน 8. นางแพงศรีบุญเรืองมีชีวิตอยู่ 9. นางเบญจวรรณเรืองขจรมีชีวิตอยู่ 10. นายอรุณน้ำจันทร์มีชีวิตอยู่ การศึกษา นางแท่งกันภัยจบการศึกษาชั้นป.4 จากโรงเรียนบ้านหนองตะมะคันธาลงกอง ธนาคารกรุงเทพ2หรือโรงเรียนเทศบาล7ในปัจจุบัน ชีวิตสมรส ได้สมรสกับนายวิชิตพิชิตกันภัย มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน 1. นายประเสริฐสดาปดาศรีสมรสกับนางนิดปดาศรี 2. นางดรุณีภูมิสถาน สมรสกับนายพรชัยภูมิสถาน อาการเจ็บป่วย นางแท่งกันภัยมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานความดัน เข้าการรับยากับโรงพยาบาลศูนย์บริการเป็นประจำ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2514 มีอาการทรุดหนัก ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษจนกระทั่งเมื่อเวลา 06.30 น.ได้เสียชีวิตลง